เหนื่อยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆหาเห็ดวันที่สามครับวันนี้ ออกสายหน่อยนะครับเพราะว่า เห็ดเหมือนจะเริ่มโรยเริ่มเริ่มน้อยลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มาดูเป็นเก่าเมื่อวานที่แคะไว้นะครับ มัน น่าจะยังมีขึ้นเพิ่มครับ
ตามมาซ้ำตามมาซ้ำ
ครับ ตอนนี้ชันมากครับ โอ้ แต่ก็ เดินเรื่อยๆได้ครับเราไม่รีบเพราะว่าโซนนี้ดูแล้วไม่น่าจะมีคนมาหานะครับ อย่างนี้ใกล้จะถึงเปงเมื่อวานแล้วนะครับ ขึ้นไปนิดนึงก็ถึงแล้วฮะ ตอนนี้มองด้วยสายตาก็เห็นอยู่ดอกสองดอกแล้วนะครับเดี๋ยวโอ้หลายดอกเหมือนกันครับโอ้ข้างล่างนี่เยอะบอสนี่ ฝั่งขวานี่เออข้างล่างนี่มันไหลลงมาข้างล่างมองไม่เห็น
ได้เลยฮะ ใช่แล้วเนี่ยโอ้โห
เห็นนะ
จัดเลยอะ
เนี่ยดูข้างล่างนี่หลายดอกเลย
มาซ้ำมาซ้ำ
ฝั่งขวานี่ นี่ครับเพื่อน ยังไม่เห็นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ บอกว่าชันมากตอนนี้โอ้โห ผมเดาๆนี่นะประมาณหกสิบองศา
มองเห็นไหมเนี่ย
โอ้หลายหลายสิบหลายสิบดอกครับ
นะ
เยอะเยอะเยอะนี่ข้างล่างเออ
พอได้อยู่นะฮะ
ว่าแล้วเมื่อวานตอนแค่ดินมันซุยๆๆนะครับน่าจะมีเห็ดขึ้น
ใช่ โอ้โห
อืม
ได้เลยได้เลย
ข้างล่างหลายดอกอยู่ <laughs> สวยเลย เดือนเมื่อวานนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่วันนี้นี่เพิ่มมาหลายดอกครับแล้วก็ขึ้นแบบว่า เห็นง่ายเลยครับ
โอ้โห
อืมสวยนะ
พี่
มันใหญ่ขึ้นไง
อืม
เนี่ยเพื่อน
มันใหญ่มันสวยเลย
มันใหญ่ขึ้น แต่เมื่อวานนี้เดี๋ยวถ้าเทียบดูเห็นเป็นเมื่อวานนี้มันจะเล็กกว่านี้ครับมันจะมองแทบไม่เห็นเลยครับ เห็นแต่หัวนิดนิดนิด อันนี้คือขึ้นมาสุดแล้วครับมองง่ายแล้ว เนี่ยครับเพื่อน
เต็มเลยครับตรงนี้เลย
นี่ฮะขึ้นไปนู่นครับ ก็รวมๆก็เป็นสิบดอกได้นะครับเนี่ย นะฮะเดี๋ยว ไปหาสักครู่นะครับเดี๋ยวค่อยบรรเลงแคะ อ่าฮะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ นั่งสบายใจเฉิบนะครับเพื่อน นี่นะฮะ อันนี้ตั้งกล้องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วยกันแคะนะครับ นี่ จากเป็นว่างบริเวณนี้ครับกว้างเนี่ย อันนี้อันนี้ก็ขึ้นมาเนี่ยสวยๆคุณเห็นไหม สวยอันนี้เมื่อวานนี้น่าจะไม่เห็นแน่นอนมันถึงไม่เห็นนะครับนี่โผล่มาแล้ว โอเคครับ แคะกันเลยพวกเรา
เริ่มกันเลย
เริ่มครับ
ต้องเดี๋ยวใช้ตัวช่วยนิดนึง
อะไรนิดงอเลย
กันยุง
อ๋อ นี่ครับ ดูดอก เป็นคืบ อ่ะกล้าไปเลยหวานได้ไหมเนี่ย ไม่ดีเนาะ
ถือถือไว้ก่อน
อืม
ถือตำรานะ
อืมใช่อย่าไปแหวกแนวมันเนี่ย แต่บ้านเขาถือนะครับเพื่อนๆว่าเวลาแค่เห็ดมาได้แล้วเนี่ยครับอย่ามาวางกองไว้ก่อน ถ้าเป็นไม่ได้ก็หยิบใส่ตะกร้าไปเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรแต่เขาพูดว่ามันจะไม่ขึ้นมันจะไม่ขึ้นครับมันก็ไม่พิสูจน์ไม่ได้ครับแต่ว่า ก็อย่าไปแหกทฤษฎีมันเลยครับ โอ้เจอหิน เจอหินไปแล้วครับ นี่เมื่อวานที่บอกเพลงนี้ถ้ามีอะไรเรดาร์โซน่าซาวเดอร์อะไรสักอย่าง มาหานะครับสแกนหาแล้วเห็นนี่ มันอาจจะไม่เหลือแล้วครับ โอ้หิน
เห็นอย่างว่าที่ราบๆเขาว่า อืม มันขึ้นจริงๆนะ
นี่เพื่อน ถ้าเจ้ามันอยู่ลึกผมก็แค่เอาลึกนะครับยาวๆนี่ เป็นคืบครับ ก็อย่าลืมเก็บไปด้วยนะ
อะไร
งานยุง
เดี๋ยวเห็นมันจะไม่ขึ้นแล้วนะได้ไง
ไม่ใช่จะใช้ที่อื่นต่อได้
อ๋อมีหลายอัน
เดี๋ยวทั้งหมดแล้วเอาไม่แค่
อัพ
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่รีบไม่รีบ อ๋อนั่นนะนั่นนะ
ผมว่ามันเป็นการสร้างขึ้นมาแล้วก็มันก็มากินเอง
ใช่ใช่ใช่พี่ก็คิดว่าเป็นงั้นแหละ
เออ
มันเอาไว้เลี้ยงลูกมันอ่ะ
เออ
มันปล่อยให้มันเป็นเชื้อราเป็นเน่าแล้วมันก็มากิน
ใช่แล้วมันก็ขึ้นมากิน
ใช่ มันเหมือนว่าน่าจะเป็นฤดูวางไข่ของมันเสร็จแล้ว ก็คือ
สร้างสร้างหาหา
อ่าเพื่อหาอาหารอ่าอาหาร
หาอาหารสร้างอาหารด้วยตัวเอง
อ่า
เหมือนปลูกผักเหมือนคนอะเออ
มันถึง <laughs> มันเป็นช่วงนี้พอดีไงเออมันก็เลยเห็ดขึ้นถ้าเป็นช่วงอื่นมันก็ไม่ขึ้นไงก็มันก็คงเหมือนสัตว์อะมันถึงฤดูวางไข่มันอะมันก็ต้องหาอาหาร
เออ
โอ้หินแล้ว อันนี้รอยเหยียบนะแตก
โอ้มีพี่เจ๋ง โอ้ร่างมัน โตไวมากยาวกว่าเมื่อวานนี้อีก มันโตไว
ยุงเยอะนะครับในป่าอย่างนี้ บางคนก็ทากอยอกันอะไรครับกัน โอ้มันหักครับ โอ้โห
หน่อยไม่เนี่ยลงมาเมื่อคืนนี้ ถึงประกอบเรื่องเลยครับ อยู่ที่ดี
เสร็จแล้วก็กบนะครับ ในรังมันยังอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวตามมาดูข้างบนกันนะครับ
ไม่ไหวพี่
เอามีดพี่ ลากกอลวกนะ
อืม
ขออภัย เอ้ยยากันยุงนี้ได้ผลมากเลยเพื่อนๆจากยุงตอมอยู่หายเลยครับ เอ๊ะหรือว่าที่จริงมันก็ตอมแหละแต่ไปตอมที่อื่นเราเลยไม่รู้เราไม่ได้ยิน
แต่ผมว่ามันช่วยได้นะ
เออช่วยได้ช่วยได้ โหจะเล่นมุกสักหน่อย
ตัดไปเลยฮะ
เออที่เรารู้ว่ายุงมันมาเพราะว่ามันอยู่ใกล้หูเราไงเสียงวิ่งวิ่งวิ่งแต่มันไปแล้ว เปล่ามันไม่ได้ไปหรอกมันไปตอมที่อื่นแต่เราไม่ได้ยิน เนี่ยเพื่อนตอนผมตั้งกล้องเมื่อกี้เพื่อนจะเห็นเลยนะความเอียงมันขนาดไหนครับ ถึงเวลาฤดูเขาขายเห็ดทีหนึ่งครับราคาเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนชอบทานจริงๆซื้อครับ อย่าไปต่อเลยครับ มาเห็นวิธีการเดินหาแล้วจะเข้าใจว่าทำไม ราคามันสูงมันก็ไม่ได้สูงจนมากมายนะครับปีละครั้งฮะใช่
โอเค
เดี๋ยวอาจจะมีอีกช่วงนึงครับเพื่อน
อ๋อตรงนู้นอีกอ่ะ
เอาเร็วเร็วเลยช่วงเอ่อช่วงออกพรรษานะครับเขาเรียก ช่วงนั้นจะเป็นปลายฝนต้นหนาวของแท้นะครับเริ่มมีลมโชยเนาะ
ใช่
มีลมโชย นะครับเห็ดเห็ดกระดอกใหญ่ครับ นี่ดอกนี้น่าจะสวยมากเพื่อนๆดูนะ ขึ้นมาแบบว่า น่าจะ คืบกว่าครับ ถ้าไม่หักก็ก่อนนั่นไง <laughs> พูดทำไมครับเนี่ย
เนี่ย จัดไปฮะ
เอาไป เฮียงไปเจออย่างนี้อีกหน่อยนะแบบว่าขึ้นแบบอื
อ่า
ม จะเป็นเป็นน้ำพี่ชาวบ้านว่าจะรำแก้บนเลยครับว่า
ใช่ เดี๋ยวจะกราบให้ดูเลยครับ
เออ จะกราบจะรำแก้บนเลย โอเคครับเสร็จแล้วก็กบให้เหมือนสภาพเดิมครับมันจะได้ไม่ย้ายรัง อ่ะเดี๋ยวพักเหนื่อยกันสักครู่เดี๋ยวเราจะไปต่อครับ
ปีหน้ามาเอาใหม่
นี่นี่ถ้าถ้าไม่มีแสงหรือไม่ย้อนแสงผมจะซูมให้ดูตรงนี้จะมาเห็นน้ำไหมครับเห็นน้ำไหมอ่ะเห็นน้ำไหมครับ แต่น่าจะไม่เห็นนะ เอานะครับ
สูงมาก
นี่เรามานี่ประมาณค่อนยอดเขาแล้วครับเกือบเกือบสุดปลายแล้วอีกหน่อย สัญญาณโทรศัพท์ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มี แล้วก็ไม่มีเสียงคนกูกันด้วยครับน่าจะไม่มีใครขึ้นมาเลยครับโซนนี้ มีแต่ไอ้บ้าสองตัวนี้ครับมากัน <laughs> เออมันต้องมาดูนะหาของใจใช่ไหมเอออยากรู้มันต้องมาไม่เจอก็คือไม่เจอจะได้รู้อ๋อไม่มี
ใช่ อ่า อ่า ขอสักเหนื่อยหนึ่ง
ใช่ไหม อืม แต่ถ้ามาเจอก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆมันก็ มันก็ได้ ได้ก็
ได้รู้ว่า
น่า
อ่า
นะ
เห็ด
ครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอข้างหน้าเหมือนเดิมครับผมจะไม่ถ่ายนะครับตอนเดินแต่ว่า อ่าไว้เจอเห็ดดูว่าใกล้ๆเจอเห็ดมีใครเรียกก็จะถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับ ว่าจะพักเหนื่อยลืมครับเมื่อกี้ลืมให้เพื่อนๆดูว่าเอ่อเปลงที่แคะมาเมื่อกี้
ปริมาณปริมาณ
ประมาณเท่าไหร่ ผลประกอบการเมื่อกี้นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวจะพักจริงๆแล้วครับเดี๋ยวจะไปต่อ นะครับเพื่อนๆเดินมาได้สักพักนึงนะครับมาเจอเปลงเนี่ย โอ้สภาพมันช้ำโรยไปนะครับแต่ที่สำคัญนะครับเพื่อน นี่ <laughs> ดู รอยตีน รอยตีน รอยตีนเพียบเลยนะครับ ผมสันนิษฐานว่าเป็นหมูแน่นอนครับหมูป่า เพราะมีรอยกินด้วยครับรอยเดินมาเป็นทางเลยข้างบนนะครับ มันมีรอยมันกินเล่นนะครับ แบบว่า กินบางดอกบางอันนี่ครับเพื่อนๆดู ดอกใหญ่ครับเน่ามาแล้ว ใช้ไม่ได้ครับอย่างนี้ไม่เอาปล่อยเป็นเชื้อไปครับ นี่ครับกว้างครับมันก็นู้นอีกหลายดอกครับอันนั้นรอยหมูเล่น รอยหมูกินไหมครับเนี่ย เนี่ย เป็นรอยเท้ารอยตีนเดินตลอดครับเนี่ย เห็ดทางนั้นนะครับเนี่ย มีขามีเศษ ที่มันไม่กินเกลื่อนนะครับ โอเคครับไปต่อครับเดินยากแต่ก็ไปเรื่อยๆได้ครับเผื่อเจอเปง สวยๆดีๆครับ อ่าเพื่อนๆครับมาเจอเห็ด กระจุกหนึ่งอันนี้มันเป็นเห็ดดอกกลางเนาะใหญ่ๆอะไรโซโล่เลย ผสมผสานไปได้ครับอย่างนี้อย่างนี้ขายไม่ได้ก็เก็บไปกินครับเห็ดเปรี้ยวหรือจะต้มอะไรก็ว่ากันไป โอ้งอ โดนนั่นโดนเออ ทิ่มไปเลยเงาเดียวเลยนะขึ้นมานะ เนี่ยที่ฝั่งนี้ทีเนี่ยฝั่งฝั่งทางลุง เออ โอเค ตอนนี้เริ่มแสบท้องครับหิวข้าวครับออกมาแต่เช้า ก็ยังดีครับที่ไม่ฟาว ขึ้น ไปปลูกครับ นี่เพื่อน ดอกใหญ่นะครับตรงนี้
คนกลับมาแล้ว
อืมหิวข้าวกันนะไปกินข้าวกันตั้งหลักก่อนเอาไงใหม่ ย้อนแสงนะครับเพื่อน ยุงเยอะนะครับไม่ได้ติดกยอมากันเลยครับวันนี้เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับถ้ามารอบปลายนี่ต้องติดกยอมานะครับ ยุงเยอะ เห็ดไตนี้มองง่ายครับ เนี่ยเห็ดวันนี้พรุ่งนี้ที่มันยังขึ้นใหม่ตุ่มๆนะครับถ้าว่า เราหาไม่เจอกันเนี่ย มันก็จะเป็นในภาพเนี่ยครับมันก็จะขยายขึ้นมาเรื่อย ถึงต้องรีบหาเห็ดตูมกันก่อนนะครับเพราะว่า มันขายได้ราคาดี